บำเพ็ญเพียรใต้ทัณฑ์อัสนี100,000 ปีตอนที่ 18 ติดกับแล้ว ไม่ใช่ฟางหลิงเซี่ยว เจ้าเป็นใครกันแน่ ฮึสิ่งนี้ได้กลายเป็นของข้าแล้ว เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้าเต็มใจที่จะกลายเป็นหุ่นเชิดในมือของเจ้าในตอนนี้ ดวงตาบุปผาจิตวิญญาณสวรรค์การย้อนกลับของหมื่นสภาวะ ข้าประเมินเจ้าหมอนี่ต่ำไปแฮะ ร่างกายนี้ของฟางหลิงเซี่ยวในชาติที่แล้วก็ถือว่าแข็งแกร่งมาก ไม่อย่างนั้นวิญญาณก็คงถูกทำลายจนหมดสิ้นไป แต่การเสียดวงตาบุปผาไปหนึ่งข้างก็น่าเสียดายจริงๆ ตอนนี้ข้าถูกวิชาค้นหาวิญญาณเล่นงานกลับควรจะ เดี๋ยวก่อนวิญญาณของเขาไม่ได้ถูกผนึกไว้ด้วยดวงตาบุปผาอย่างนั้นหรือ หรือว่าในร่างกายของเขายังมีอีกหนึ่งวิญญาณ พลังนี้กลายเป็นว่าคือเจ้าหมอนี่อยู่ในระหว่างช่องมิติ แต่โชคดีมันเป็นเพียงร่างจิตสำนึกไม่สามารถใช้พลังวิเศษและกฎเกณฑ์ได้ แต่เวลาเงาดูเหมือนว่าเจ้าจะล้มเหลวนะ เป็นความผิดพลาดของข้าเองขออภัยเป็นอย่างสูง ไม่คิดเลยว่าเจ้านี่จะอยู่ระหว่างช่องมิติ และจะทิ้งหลักประกันไว้ในร่างกายของเขา ท่านเจ้าสำนัก ยุ่งยากจริงๆ ในเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว เจ้าก็กลับมาเถอะ ขอรับ ดูเหมือนว่าจะต้องวางแผนระยะยาวกันใหม่แล้ว พลังยังไม่พอ คนที่ระดับนี้กลายเป็นแบบนี้ก็น่าสนใจดีแฮะ พลังจำนวนมากกำลัง เขากำลังทำอะไรอยู่ต่อยอากาศอย่างนั้นเลย แค่ความแข็งแกร่งของร่างกายก็สามารถทุบทำลายทางเชื่อมมิติของข้าได้แล้วอย่างนั้นหรือ ยังอุตส่าห์หาข้าจนเจอได้อีก เจ้าคนไร้มารยาทกล้าดียังไง ออกไปซะ พลังงั้นหรือ ที่แท้ก็เป็นพวกแกทั้งหมดที่เป็นคนทำ ถ้าเช่นนั้นข้าก็คงเข้าใจผิดกับเจ้าเฒ่าหัวล้านสายฟ้านั่นเสียแล้ว แต่ว่าเจ้าหมอนั่นที่เก็บเอาร่างกายชาติก่อนของข้าไปช่างน่ารำคาญเสียจริง ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ